ตอนที่ สิบเจ็ด ขอขมา ตอนจบ เพี้ย เพี้ย พรเดินเข้าบ้านได้ คว้าไม้ตียุงหวดลูกชายคนเล็ก ผิวของคนไม่ได้ใส่เสื้อขึ้นรอยแดง โอ๊ยแม่ พอแล้วแม่ โอ๊ยเจ็บ พุฒิลูบไล้ตามเนื้อตัว แม่โยนไม้ตียุงลงพื้น มองตาขวาง มันน่าตีให้ตาย คิดยังไงถึงไปปีนห้องลูกสาวเขาฮะ บุญแค่ไหนที่สนมันไม่เอาปืนไล่ยิง แล้วนี่แกไปข่มขืนน้องหรือเปล่า เปล่านะแม่ ผมไม่ได้ข่มขืน ผมคบกับนิ้งตั้งแต่ตอนที่อยู่กรุงเทพแล้ว เฮ้ย พวกแกไปสานสัมพันธ์กันตอนไหนวะ พลงง ร้านที่หุ้นกับเพื่อนอยู่ใกล้หอพักนิ้ง เลยได้เจอกันที่นั่น แล้วก็ได้กันซะอย่างนั้น ไวชะมัด อย่างกับตัวเองช้าตายอะ วันก่อนตอนกลับจากห้าง เห็นนะเว้ย แล้วไงวะ คู่ฉันจะแต่งกันอยู่แล้ว เข้าโรงแรมมันแปลกตรงไหน คู่แกสิไวไฟ ปีนขึ้นไปเอาถึงห้อง แถมยังจะมาแต่งงานตัดหน้ากันอีก พรฟังลูกชายสองคนคุยกันทำท่าจะเป็นลม เฮ้ยแม่ พุฒิรีบปราดเข้ามาพยุงแม่ โอ้ย พวกแกนี่นะ ถ้าโดนพ่อตาตีหัวอีก แม่จะไม่ช่วยเลย ไป ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปซื้อของ จะได้รีบไปขอขมาผูกข้อไม้ข้อมือซะ เออ พรล้มขึ้น กลัวจะมีเรื่องกับบ้านนั้นก่อนได้ดองกัน ครับแม่ วันต่อมา พรรีบพาลูกชายไปบ้านสนแต่เช้า ชายหนุ่มอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีอ่อนเรียบหรูกับกางเกงขายาว อุ้มชุดพานขอขมาตามหลังแม่ สนยังทำใจไม่ได้ นั่งหน้าตึง ลูกสาวคนเล็กเพิ่งอายุครบสิบแปดได้ไม่นาน ก็ต้องมาเสียทีไอ้หนุ่มข้างบ้านที่อายุมากกว่าถึงสิบสองปี นุ่นไปตามน้องที ไม่รู้ป่านนี้แต่งตัวเสร็จหรือยัง ค่ะแม่ อ้าว มาพอดี นิ้งลงจากบันไดมาในชุดเดรสสั้นสีชมพูอ่อน พุฒิมองตาปรอยหลงเสน่ห์ความสวยสดใส แต่ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงกระแอมจากพ่อของหญิงสาว นิ้งมานั่งใกล้ๆพี่เขาสิลูก พรเรียกลูกสะใภ้ นิ้งนั่งลงแล้วเอ่ยคำขอขมาตามที่แม่สอน ในพานนอกจากจะมีธูปเทียนแพรแล้วยังมีเงินสดสองปึกใหญ่ รวมทั้งแหวนและสร้อยคอทองคำ สนนั่งเอามือกอดอก ไม่ยอมรับพานที่สองหนุ่มสาวยกให้ จนถูกเมียหยิกจึงยอมอ่อนลง แต่ก็ยังอดส่งเสียงจิจ๊ะในลำคอไม่ได้ พี่พร ทำไมให้เยอะจัง ยังไม่ใช่งานแต่งซะหน่อย พ่อตัวดีเขาอยากให้ ไว้จัดงานแต่งเมื่อไหร่จะเพิ่มให้อีก เรามาผูกข้อมือให้ลูกๆกันเถอะ พิธีจะได้สมบูรณ์ พรเห็นสนยังหน้าหงิกไม่เลิก จึงรีบพูดรวบรัด เพราะกลัวพิธีล่มลูกชายจะอดมีเมีย นั่นสิพี่ มาพ่อผูกข้อมือให้ลูกเร็ว นิดาช่วยสำทับ สนจึงยอมผูกข้อมือให้พุฒิ ขอบคุณครับคุณพ่อ พูดเสร็จก็ต้องสะดุ้ง เมื่อสนยังคงส่งสายตาเพชฌฆาต แต่พอย้ายไปผูกข้อมือลูกสาว เขากลับมีแต่ความอ่อนโยน มีความสุขมากๆนะลูก ถ้าใครทำให้ทุกข์ก็มาบอกพ่อ พ่อจะรีบไปจัดการมันให้ พุฒิได้แต่ยิ้มแหย คงอีกนานกว่าพ่อตาจะลืมความเจ็บใจครั้งนี้ พิธีเสร็จสิ้น พร้อมกับเสียงผ่อนลมหายใจของใครหลายคน เสร็จพิธีแล้วผมขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวกลางวันนะครับ ผมจองโต๊ะที่ภัตตาคารในเมืองไว้แล้ว ชิ อวดรวย เสียงบ่นเบาๆของสนแต่ได้ยินกันทั่วถึง ต้องโดนเมียหยิกอีกรอบถึงสงบปากลงได้ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่มาช่วยย้ายเสื้อผ้าของใช้ไปบ้านโน้นนะ พุฒิกุมมือนิ้งไว้แน่น หมายมั่นว่าจะรีบสร้างครอบครัว ฉันยังไม่ได้อนุญาตให้แกพาลูกฉันไปอยู่ด้วย สนรีบโวยวายลั่นบ้านก่อนลูกสาวจะรับคำ อ้าว พุฒิอ้าปากค้าง เด็กๆแต่งงานกันแล้วนะพ่อ จะให้แยกกันอยู่ได้ยังไง แต่งที่ไหน ก็แค่ผูกข้อมือ ให้อยู่ที่นี่ไปก่อน เห็นเมียทำหน้าเครียดใส่ สนจึงยอมอ่อนลงนิดหน่อย ไม่รู้แหละ อย่างน้อยก็จนกว่าจะกลับกรุงเทพ ที่อื่นก็ถือว่าไม่เห็น จะหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่ด้วยกันก็อย่ามาทำให้เห็น มันรับไม่ได้โว้ย คำพูดของสนทำเอาทุกคนกลั้นยิ้ม แหม ต่างกันตรงไหนล่ะพ่อ จะวันไหนนิ้งมันก็ต้องย้ายไปอยู่กับพี่เขาอยู่ดี นุ่นก็อดยิ้มไม่ได้เช่นกัน ไกลหูไกลตาฉัน คิดว่าจะห้ามมันได้ไหมล่ะ สนเห็นลูกเขยยิ้มกริ่ม ก็ได้แต่หมั่นไส้ หันไปพูดกับลูกสาวบ้าง ย้ายไปอยู่กับมัน ก็อย่าเสียรู้มันล่ะ จับให้ได้ ไล่ให้ทัน ถ้ามันนอกใจก็บอกพ่อ พ่อจะหาผัวใหม่ให้ ค่ะพ่อ นิ้งรับคำ เฮ้ย ได้ไงนิ้ง พุฒิทำหน้าเหลอหลาจนทุกคนขำ ในที่สุด งานเล็กๆที่ถูกจัดขึ้นอย่างฉุกละหุก ลุ่มๆดอนๆก็ผ่านพ้นไปด้วยดี พุฒิเลื่อนกำหนดกลับกรุงเทพเร็วขึ้นเพราะต้องไปทำงานแล้ว สนบ่นอุบ ใช่ว่ารู้ไม่ทันไอ้ลูกเขยตัวดีว่ามันอยากเข้าหอจนตัวสั่น แต่ไม่อยากทะเลาะกับเมียจึงทำเป็นลืมๆไป ไปย้ายออกวันนี้เลยนะ พุฒิบอกขณะขับรถเข้ากรุงเทพ จะทันเหรอคะ กว่าจะถึงก็เย็นแล้ว อืม นั่นสิ งั้นเราไปทำพิธีให้มันเสร็จๆดีกว่า พิธีอะไรคะ นิ้งงง เข้าหอไง พี่รอตั้งสองวันจนจะเหี่ยวแล้วเนี่ย พี่พุฒิทะลึ่งอีกแล้ว พี่ยังไม่เคยเล่าให้นิ้งฟังเลยว่าทำงานอะไร พี่รวยขนาดนี้ไม่ใช่งานผิดกฎหมายนะคะ โอ้ย น้ำพักน้ำแรงล้วนๆ พี่จบวิศวะ ตำแหน่งตอนนี้คือผู้อำนวยการฝ่าย ดูแลระบบเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ บริษัทอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยที่นิ้งเรียนนี่แหละ สมัยเรียนมีเล่นหุ้นบ้าง ได้มั่งเจ๊งมั่ง แต่โชคดีได้มากกว่าเจ๊ง ก็เลยเอาเงินต่อเงินไปเรื่อยๆ พอไอ้แอเรียลเรียนจบกลับมา มันชวนพี่ลงทุนเปิดร้าน เปิดที่อื่นอยู่หลายปีถึงย้ายมาเปิดที่นี่ ไอ้แอเรียลมันบอกเปิดใกล้ๆนักศึกษาจะได้เห็นของสวยๆงามๆทุกวัน พุฒิเล่าไปหัวเราะไปดูมีความสุข พี่แอเรียลเรียนจบเมืองนอกด้วยเหรอคะ ถ้าไม่ติดที่พ่อป่านนี้มันไม่ยอมอยู่ไทยแล้ว เหรอคะ พี่พุฒิเล่าเรื่องพี่แอเรียลเยอะๆได้ไหมคะ ทำไมล่ะ นิ้งสนใจมันเหรอ พุฒิเหมือนคิดอะไรได้ จึงเบี่ยงประเด็นทันที ไม่ใช่ค่ะ นิ้งแค่อยากรู้เฉยๆ เธอยังจำสายตาลึกลับ ลุ่มลึกคู่นั้นได้ เขาจ้องมองน้ำหวานแบบไม่มีรอยยิ้ม ไม่เหมือนเวลามองมิ้ว หรือที่เคยทำกรุ้มกริ่มใส่เธอ แต่นี่ก็ผ่านมาหลายเดือน น้ำหวานยังปกติ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้แอเรียลมันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก นิ้งสนใจแค่พี่ก็พอ เดี๋ยวถึงคอนโดคิดเลยนะว่าจะเล่นท่าไหนดี อะไรนะคะ นิ้งคิดว่าตัวเองหูฝาด สามวันนี้พี่ไม่ยอมให้นิ้งลงจากเตียงแน่ ไหนพี่บอกว่าต้องไปทำงานไง ถ้าไม่บอกแบบนี้ก็ไม่ได้กลับสิ พ่อสนยิ่งห่วงลูกสาวอยู่ เชอะ เรื่องลามกนี่หัวไวนัก พุฒิหัวเราะร่วน หัวไวอย่างที่เมียบอก เพราะตอนนี้เขาคิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่ากลับไปถึงจะจัดการกับเธอยังไง แวะไปเอาเสื้อผ้าที่หอก่อนได้ไหมคะ เธออยากได้ชุดสำหรับใส่ออกนอกบ้าน ที่เอากลับมาต่างจังหวัดส่วนมากมีแต่ชุดอยู่บ้าน ถ้าไม่ได้นุ่นช่วยหาชุดวันงานก็คงได้ใส่กางเกงยีนขาสั้นทำพิธี ได้สิ เก็บมาเยอะๆเลย ยังไงก็ต้องย้ายมาอยู่กับพี่ คอนโดของพี่พุฒิอยู่ไกลจากมหาวิทยาลัย นิ้งต้องตื่นเช้ากว่าเดิม ต่อไปนี้ห้ามชวนนอนดึกนะคะ พุฒิหัวเราะลั่นเข้าใจความหมายของคนหาทางเอาตัวรอด ถ้าวันไหนดึกพี่จะขับรถมาส่ง จริงๆให้พี่มาส่งทุกวันก็ได้นะ พี่ชอบนอนดึกๆ นิ้งนั่งเขินเสมองออกไปนอกรถ ไม่อยากให้พุฒิเห็นใบหน้าแดงก่ำ วันนี้พี่แอเรียลปิดร้านนี่คะ พุฒิหันมองตามเห็นร้านปิดไฟมืด เอ๊ะ นั่นใช่พี่แอเรียลหรือเปล่า เหมือนทะเลาะกับใครเลย นิ้งเห็นแค่ด้านหลังของแอเรียล เหมือนกำลังฉุดกระชากใครบางคน พุฒิชะลอความเร็วรถเพื่อดูให้แน่ใจ เผื่อบางทีเขาอาจจะต้องจอดรถช่วยเพื่อน เหมือนน้ำหวานเลยค่ะ อะ พี่พุฒิอย่าเพิ่งเร่งความเร็วสิคะ จอดก่อน นิ้งจะลงไปดูว่าใช่เพื่อนหรือเปล่า พี่พุฒิไม่ได้ยินที่นิ้งบอกเหรอคะ นิ้งขมวดคิ้วแน่นรู้สึกใจคอไม่ดี ไม่ใช่หรอก แค่คนหน้าคล้ายกัน เดี๋ยวพี่ค่อยโทรหามันอีกที รีบไปทำธุระของเราดีกว่า พุฒิเร่งความเร็วตรงดิ่งไปหอพัก นิ้งยังมองเหลียวหลังแม้รถจะเคลื่อนตัวออกมาไกลแล้ว แต่พอถึงหอ พุฒิเปลี่ยนใจไม่กลับ เขายังไม่อยากขับรถผ่านหน้าร้านตอนนี้ แอเรียลคงกำลังเคลียร์ปัญหาชีวิต ไม่อยากพานิ้งเข้าไปขัดจังหวะ อืม พี่พุฒิปล่อยก่อน นิ้งจะรีบเก็บของ เราจะได้แวะไปที่ร้านก่อนไปคอนโด นั่นไง ว่าแล้ว เขาคิดไว้ไม่ผิดจริงๆ พี่อยากชื่นใจเมียก่อนนี่ครับ ว้าย พุฒิอุ้มคนตัวเล็กลอยหวือแล้วรีบเดินเข้าห้องน้ำ ใครใช้ให้นิ้งน่ากินล่ะ พี่อยู่ใกล้ทีไรลืมตัวทุกที ชายหนุ่มเกี่ยวเอวคอดไว้แน่น มือที่ทาบทับเปลี่ยนเป็นลูบไล้นิ้วนางข้างซ้ายที่มีแหวนทองของเขาสวมอยู่ ไว้พี่จะเปลี่ยนเป็นแหวนเพชรให้นะครับ วงนี้มันฉุกละหุกเลยหาทันได้แค่นี้ เขาก้มลงดอมดมซุกไซ้ไปเรื่อย ดูท่าคืนนี้คงไม่ได้กลับคอนโด เครื่องติดแล้วยากจะดับ และคงร้อนแรงยาวนานทั้งคืน จบ โปรดติดตามพี่แอเรียลกับน้องน้ำหวานต่อได้ในเรื่อง ความลับ